สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำน้ำหอมนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะน้องลาเบลนะคะ มีทั้งหมด หก สี หก กลิ่น หก สไตล์นะคะ ซึ่งแต่ละกลิ่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายสไตล์หอมละมุนแตกต่างกันไปนะคะ นี่เดี๋ยวมาจะให้ดู packaging ของเขามันดีมากทุกคน นี่ packaging ของเขานะคะมีความสวยมาก packaging หรูหราคุณภาพนำราคามากๆเลยนะคะ ที่มาของสโลแกนเสน่ห์ความหอมอันเลอค่านั่นเองค่ะโง่ น่ารักมากนะคะ แล้วจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ฉีดทนติดนาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าฉีดตอนเช้านี่คือหอมนานถึงตอนเย็นเลยทีเดียวค่ะ คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญส่วนผสมของเขาเนี่ยแอลกอฮอล์ที่ใช้เป็นแอลกอฮอล์ food grade ค่ะ ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมหัวเชื้อเข้มข้นมาก มาจะชอบสีชมพูมากนะคะ นี่ นี่สีชมพู เป็น เป็นกลิ่นที่แบบว่า ออกแนวเจ้าหญิงเจ้าหญิงกลิ่นหอมหอมแบบ ยังไงอะแบบ มีแบบหอมแบบมีเสน่ห์อะบอกเลยว่าไม้ฉีดทีไรนะคะ สามีมาดมตลอดเลยเพราะว่าหอมมากนี่ใช้ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ด้วยนะคะ บอกเลยนี่เป็น item หลักที่ต้องใช้ก่อนออกบ้านทุกวันนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใช่บอกเลยว่าโดนนะคะ น้ำหอมลาเบลหอมละมุนที่สุดค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อหรือสมัครเป็นตัวแทนเนี่ยสามารถทัก inbox ได้เลยค่ะ มีน้องแอดมินรอตอบอยู่นะคะ